วันนี้เราไปทำอะไรจ๊ะ เอา สี่สาว อันนี้เห็ด เห็ดเพิง เห็ดไข่
เห็ดเราไม่ใช่เห็ดไข่เห็ดเรา
อันนี้เห็ดเรา ยิบดอก
อันนี้เห็ดเรา
ยิบดอกแล้วเบิ่งในเอือด
อันนี้เห็ดเราไม่ใช่เห็ดไข่
เห็ดไข่
เห็ดไข่
ไม่ใช่เห็ดเรา เออ เห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดเราไม่เห็ดเราไม่ใช่เห็ดไข่ แต่แกงนึงมาจาก
เห็ดไข่ไม่รู้แต่เป็นของเรา เห็ดไข่แต่เป็นของเรา
พี่ตา แต่แกงนึง
จอยเกียง
จอยแกงมาแล้วใหญ่
ว่ากันตายแดดอยู่ไสหนอวะ โอ้ย มันได้หลายเนาะ เฮ็ดไข่ขึ้น สามดอก อีใหญ่เฒ่าสีโง่มากนะ พวกมึงไปนะ แม่นแท้
ก็สอบ